โอเคทุกคนก็ต้องขอ สวัสดีใหม่นะ โอเคทุกคนก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม <laughs> โอเคนะ ธรรมดาก็อยู่กับผมในเกมของ ไม่ใช่ไหมครับฟะ Scribble สักอย่างจะไม่ได้ ก็อยู่กันในเกมนี้ EP ที่2แล้ว เย้ก็เป็นเกมเขียนเกมเพื่อช่วยคนนะครับไปลุยต่อเลยนะครับ จาก part ที่แล้วนะครับ นี่ไง Scribblenauts อะไร Unlimited ว่ะโอ้โหสุดยอดเกม เพราะแบบครั้งที่แล้วก็เราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปเยอะเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้วิธีการซ่อมไอ้นี่ว่ะ อะไรเนี่ยไนท์เหรอเองเป็นไนท์เหรอปะตรงนี้เรามาจากครั้งนั้นใช่ไหม เราขับไปแถวนู้นดีกว่า บูดูรถแรงมึงมันซุปเปอร์คาร์ โคตรช้าเลยลงน้ำไม่ได้ รถพัง ไปเลยกระจวดน้อยของร้านโอ้บินเร็วมาก ไปนี่แล้วกัน ใต้ดินไฟใต้ดินโอเค underline under นี่แปลว่าข้างใต้บัง ใต้แบบเมืองใต้ข้างใต้ดินอ่ะน่าจะใช่นะ โอเค Welcome to under เลยเงินไม่ทันเลยโอเค ว้าว ข้างใต้นี้ เฮ้ย สวัสดีครับ มีอะไรโอ้ยไอ้นี่ต้องการให้ช่วย I am so hungry ฉันหิวมากเลย ได้เลย คิวใช่ไหมนี่อ่ะ ไม่เอาเจ้านี่ไปกิน ไม่กินเหรอ เอาคืนเอามา กินอะไรดี น้ำโค้กไหม โคล่า เอ้า หรือพิมพ์ผิดว่าโคล่า โอ้นี่โคล่าพิมพ์ผิดจริงเลยเอาไป น้ำโค้ก ไม่กินทั้งขวดเลยเนี่ยนะ เวลาขนมด้วยนะ snack time โอเค เป็นไรเนี่ย ไอ้เกินซัมมันนี่ ฉันสามารถหาเงินได้นะเพราะฉันเรียนวิชาอะไรทุกอย่าง แต่คร่าวๆนะผมบอกไม่ออก อะไรอ่ะ อยากทำงานอยากมีตังค์เหรอ เป็นอะไรดี อันนี้ไป ดรัม นี่เอากล้องไว้ กอง ตีกองซะโอ้ได้ตังค์แล้วเย่ โอเคโหรวยเลยเฮอะไรเนี่ย ต้องการทำความสะอาดเลย ได้เลยนั่นเอาไป โอ้รู้สึกวันนี้มาเร็วเล่นเร็วนะครับเล่นเร็วจบไวโอเค M O P M O P E อะโธ่เป็นผิดเหรอ M O P ใช่ป่ะ M O P เฉยไปทำความสะอาดซะ ถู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 ไถไถ นี่คนนี้มีดาวลุง ว่าไงป้า ไอเอ็ม อะไรวะแป๊บหนึ่งนะ เปิด Google แปลภาษาแบบ นึงนะ แปลภาษามัน Google ไปทันทีครับจังหวะนี้ เหนื่อยเหรอ คุณเหนื่อย แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดินไปเปิดไฟแป๊บนึง เรียบร้อย ช่างมัน เหนื่อยเหรอ น้ำโค้กไหม เอาโค้กรับกินไหมป้า เออไป โอเคอะไรรู้ street rock ว่ะโอ้โหเป็น นักล็อกชาวล็อกเหรอ street rock start เริ่มโอเคไปเลย คุณต้องการที่จะเป็น rock star อันดับหนึ่ง การแข่งขันโอเค ช่วยเขาในการเป็น rock star บ้านใครก็ตีหม้อฟ้าไอ้ดู อยากเป็นนักกลองใช่ไหม กลองไปเลยนี่ drum set นี่กลองชุด เอาไปซะ ตูมถึงโต๊ะตึงโต๊ะถึงอะไรอะ ต้องการคนมาช่วยเพิ่มใช่ไหมได้เลย กีตาร์ นิส กีตาริส บูมบูมบูมเย่ เองไม่มีกีตาร์เนี่ยนะ โอ้โห เขียนกีตาร์เขียนผิดเลยเอาไป ตุ่มตุ่มโต๊ะตุ่มมาตุ่มโต๊ะกระตุ่มตุ่มอะไร ต้องการให้มันโชว์มากกว่านี้ได้เลยต้องการอะไร ลำโพงเหรอ ลำโพงใช่ไหม รับไปซะลำโพง แป๊ก เกอร์ มาหยิบลำโพงตู้ม หนังโอ้โหเวทีมาเลย ว้าว ได้ดาวมาแล้ว เย่ เดอะ เดอะ อัพ นั่นไหนกองเองฟะ อุตส่าห์ <coughs> ให้กองไปหายเออ แย่ฝ่ะ เย่มี3ดาวแล้ว Go to Lily ใครคือลิลลี่ และลิลลี่คือใคร ผมไม่เข้าใจ เอ้า ผู้หญิงคนนี้ลิลลี่ เอ็งคือลิลลี่เหรอฟ้า ทำไม มันเป็นผู้หญิงเหรอ ไม่เป็นผู้หญิง แต่งชุดสีชมพูโอเคเฮ้ย มันให้โลกเรามาปะ โอ้ผู้สร้างโลกเหรอ อิงเหรอ อิงเซนหุภาพวับเฉย สมัยเศร้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ตะกี้หายไปไหนอะ เย่ผ่านแล้ว โอ้โห ซุปเปอร์ด่าน เฮ้ย เอ้า ด่านเดิมนี่หว่า นึกว่าเยอะ มี1 2 3 โอเค มี3 4แผนที่ โอเค โอเค ผ่านแล้ว ไป ด่านไหน ไปไหนดีนี่ ไปที่เมืองแล้วกัน เออ เดี๋ยวนะ ไอ้ลิลลี่ตะกี้ อะไรมันขึ้นมาตรงเท้าขวาใช่ไหม เห็นเท้าๆอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ โอ้ เมืองมันเป็นอะไรฟะเนี่ย เออ ถ้าตัวอะไรฟะ อย่า ดาว อันหนึ่ง มีใครต้องการให้ช่วยไหม ไอหมา หมาต้องการอะไร ไอ้นี่ to lock the part เอ้ย อยากเป็นหมาดับเพลิง ทำไงอ่ะ อยากเข้าไปช่วยคนเหรอ แป๊บหนึ่งนะ Google แปลภาษาก่อน โอ้ย แรงอะไรกัน โอ้ยอยากเป็นหมา อยากเป็นสุน หมานักดับเพลิง โอเค ทำไงให้มันเป็นหมาดับเพลิงดิ สักครู่หนึ่งนะครับ งั้นเอาชุดนักดับเพลิงไปแล้วกัน Fire Licker Fire Fighter F I R E Fly F I G T H E R นี่ไปซะ นี่ 5นี่ อ่ะ เผื่อได้เป็น เอาเนี่ย ได้เป็นยัง โอเค เดี๋ยวค่อยทำธุรกิจนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ไปช่วยคน ไปช่วยคน เฮ้ย เรากลายเป็นนักดับเพลิงมาแล้ว ได้เลย ขี่ โอ้ขี่ไม่ได้ ไม่ทำอะไรนะ ลืม Help me end the fire truck แป๊บนึงนะ แปลภาษาก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ เอ็งให้ทำอะไรฟะ ทาสีรถดับเพลิงเหรอ ได้เลย ให้ทาสีรถดับเพลิง เอา มาเอาถังสีไป color O เอาผิด color bucket color เขียนไม่ได้เก่งอยู่ อ่ะนี่ อะไรอ่ะ สักครู่หนึ่งนะ มันก็เพนไปแล้วกัน PAINT ทาสีซะ เยี่ยม แกต้องการอะไร ฮะ ต้องการอะไรฟะ Now the car need to be hard give the DJ something.
Give me some แปลภาษาก่อน ไม่เล่นเกมใช้ภาษาอังกฤษ ต้องแบบโอ้โห Google แปลภาษานี่สุดยอด ไม่คือพระเอกของเรา Google แปลภาษา ให้บางอย่างฉัน อย่าให้กับรถดับเพลิงอะ อะไรอะ Give me something ให้บางอย่าง ให้บางอย่าง ก็รถดับเพลิง เราจะเอาสายยาง Rubber band โอเค สายยาง ลำ รับเป้า rubber BAND อ๋อ ไม่มี L นี่หว่า rubber band ไม่ใช่ มีไฟ LIGHT ต้องการอะไรอ่ะ ถังดับเพลิงเหรอ Fire Extinction FIRE Extinction อ้าวผิด IHHER ถังดับเพลิง ต้องการอะไรวะ รอก่อน5 วิ อันนี้มันยากจริง แล้วลากอะไรไปฟะนั่นอะ ถังเฉย เอ็งต้องการอะไร โอ้ อยากได้ไซเรน ได้เลย ไซเรน S R E R E N อ้าวไม่มี S เลย นี่ alarm นี่แน่ ปิดซะ เออ เยี่ยม ไซเรนบ้างใครเป็นงานปะ เยี่ยมดู ต้องการอะไร Give me a fire fighting ต่อสู้กับไฟได้ นี่ เออ กำลังจะพูดขนาดนั้นไป ร้อย มาละ Help me get มันยุ่งยากจังวะ ได้ ช่วยให้ผ่านจราจรนี้ ก็ ติดปีกเลย H U I นี่ผิด U G E U I N G S วิง บินไป บินไปซะ บินไปเลย เย่ได้ดาวแล้ว บินไปซะโหยาวนานมาก ก็เล่นครั้งนี้ pick up มาเลย เย่ผ่านแล้ว เย่ fire station โอ้4 ดาวแล้วว้าวว้าว continue โอ้17 นาทีเลยด่านโอ้โหยุ่งยาก เย่ผ่านละ แกเนี่ยหมา ทำไมถึงจะได้เป็นหมานักดับเพลิงเนี่ย โอ้ต้องเขียนผิดอีกแล้ว นี่กลายเป็นหมาน้ำไปเลย เป็นหมาดับเพลิงยัง อันนี้อะไร Help me test all ไปเลย ต้องการให้ ป้องกันการ ได้ก็ปืนไฟไง แล้วปืนยิงปืนไฟใส่มัน L I ใช่ ไฟกัน R E ไฟ G U N โอ้ อยากให้เทสไม่เหรอวะ ต้องการให้ช่วยอะไร I need to restart dummy ให้มีหัวใจ โอเค นั้น มอเตอร์ไป ผิดอีก อันนี้มันมิเตอร์ นี่มัน ไม่ใช่ มอเตอร์ มอเตอร์ ไม่ใช่โอ้ มอเตอร์ มอเตอร์มัน สีอะไรวะ ดิ อันนี้มันมอเตอร์ มอเตอร์ โอเค M O จำได้แล้ว T O R เนี่ย เฮ้ย เอาคืนมา เอามา เอาไปซ่อม โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ มันยาวเกินไปแล้ว ก็ต้องขอ อยากทำอะไรวะ สามารถ ขี่มังกรได้ไหมเฮ้ย ผมอยากขี่มังกร สามารถแต่งตัวให้ตัวเองได้ใช่ไหม นี่ ให้เป็น อัศวิน เฮ้ย เป็นคิงดิ ให้เป็นคิงเลย โอ้โคตรกาก ไม่แก้ใส่มงกุฎเองทำไม เป็น K N I G ไม่ขี่ไหนเลย อัศวิน เอา เอา ไหนไม่ได้เหรอ เอ้า มันไม่ได้เขียนอย่างนี้เหรอ อัศวินอะ N I G อ๋อ H C เนี่ยเขียนถูกแล้วเหรอ นายเทสเหรอ LIGH Light Sword อ้าวลืมโอ เย่ Light Sword ดาบแสง แล้วก็ต้อง Light Dragon LIGHT DRO DRGON Dragon โอ้มาแล้ว ขี่แล้ว ว้าว บินไปแล้วโอ้โคตรช้าเลย ให้ วิ่งเร็วได้ไหม FRAD ฟาสปูนบิน เร็วมากขึ้น โอเค จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ Rocket Launcher สนุกสนุกอันนึง เอ้ย ลืม Super Mega Rocket Launcher ขอโทษเขียนผิด Launcher ก็เขียนถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้ Super Mega เฮ้ย อ๋อ เขียนผิดแล้วนี่ Rocket เชอร์ หมาบ้านควาย เนี่ยโจมตี บวกกับหมา แอคแท็ก อุ้ม โบะมังกรจัดการ อุ้ม อุ้มพ่นไฟ เฮ้อแตก โอเค ก็ตัวก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า